โน้ตโน้ตข้อนี้มันให้หาความยาวของคลื่นแสงเป็นกี่นาโนเมตรอะไม่ให้ทำยังไงอะ
ก็นี่เซนข้อนี้สูตรมันเป็น dx ส่วน L เท่ากับ n lambda แล้วเซนก็ลองดูโจทย์ แล้วก็เอามาแทนค่าดู แล้วก็คำนวณตามสูตรเลย
อืม
แล้วก็ใส่ลองทำดู เซนเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ยเด็กสิมาเข้าห้องน้ำว่ะ
ไหนวะ
อ่ะ
ทำไรโนมมานี่หน่อยดิ
พวกนายจะทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยติ๋ม
สังวนเปล่า
เราไม่เอา มันไม่ดีนะ เราจะไปฟ้องครู
ฟ้องครูเหรอ
ฟ้องกูเหรอวะไอ้ นี่นะ
เฮ้ย
นี่นะ
ยังไงวะ
นี่นะ
ยังไงวะ
นี่นะ
ยังไงวะ
เฮ้ย
ทำไมโน้ตไปเข้าห้องน้ำนานจังจะเข้าคาบเรียนแล้วด้วยรีบไปตามโน้ตดีกว่าเฮ้ยโน้ตเป็นไรอ่ะเจ็บไหมใครทำอะไรมาเนี่ยไปหาครูดีกว่า
เอานักเรียนไปทำอะไรกันมาเนี่ยแผลเต็มตัวเลยเนี่ย
โดนเพื่อนรังแกมาครับ
โอ้ไม่ดีเลยนะพวกเธอนี่อยู่ชั้นอะไรกันเนี่ย
มห้าทับสิบห้าครับ
อืมอย่างนี้ครูต้องแจ้งครูปกครองนะเดี๋ยวครูทำแผลให้เดี๋ยวนั่งพักแถวนี้ก่อนนะโอเคไหมฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เฟรมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ มีอะไรเหรอครับ
ครับ พอดีว่ามีนักเรียนห้องห้าสิบห้ามาแจ้งผมว่ามีคนชกต่อยกันนะครับอาจารย์เป็นครูปกครองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมฝากตักเตือนนักเรียนของอาจารย์ด้วยนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมตักเตือนให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
ครูได้ยินครูพยาบาลโทรมาบอกครูว่า พวกเธอทำร้ายร่างกายเพื่อน ไม่จริงหรือเปล่า เอาเงียบ ถ้าไม่มีใครบอกครูจะฟ้องผู้ปกครองพวกเธอนะ
เฮ้ยไม่ได้นะครับครูไม่เอาครับไม่เอาครับ
ไม่ไม่ครับ ไม่ครับ
พวกเธอก็โตมาแล้ว คิดเองได้ ทำอะไรเองก็ได้ ทำอะไรก็นึกถึงผู้ปกครองบ้างนึกถึงอนาคตตัวเองบ้าง เข้าใจไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เอาแต่นี้ ครูจะให้พวกเธอนะบำเพ็ญประโยชน์บริเวณนี้แหละ สิบชั่วโมง ทยอยทำกัน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไปแยกย้าย
เราทำอะไรลงไปเนี่ย ถ้าพ่อแม่รู้ขึ้น คงเสียใจแน่ๆเลย แล้วอนาคตเราล่ะ แบบนี้คงแย่ งั้น ชวนเพื่อนๆให้กลับตัวดีกว่า เพื่อนๆเราเลิกเกเรกันดีไหม
อืมเราก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราเลิกเกเรแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นผลดีต่อพวกเราในอนาคตด้วย เห็นด้วยไหมพวกนายอ่ะ
เราก็ว่างั้นแหละ เราก็อยากมีอนาคตที่ดีอ่ะ เราเลิกเกเรกันดีไหม
เราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพื่อน
เรากลับไปขอโทษเพื่อนดีไหม
เราก็ว่างั้นแหละ
ก็ว่างั้นแหละ
ไป
พวกนายจะมาทำอะไรเราอีกอ่ะ
ฉันก็จะมาขอโทษที่เรารังแกนายไป ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ให้อภัยเราได้ไหม
ถ้าพวกนายสำนึกผิดแล้วเราก็ให้อภัยได้
งั้น เรากลับเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ได้
ใช่
เฮ้ยเพื่อนเราไม่ว่ากันนะ
ขอโทษนะ ขอโทษจริงว่า
ขอโทษนะ เฮ้ยจะสอนกันบ้านเราหน่อยได้ป่ะช่วงนี้ทำงานอ่ะ
ได้ ก็
โอเคโอเค
นี่เลย
ได้ได้